สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้เลียมก็จะมากิน ไก่ดิบจ้ะทุกคน ก็คือขอเลียมมาแบบทุกช่องทางเลย YouTube เพจ TikTok ขอแบบจัดไก่ดิบให้เลียมมาจ้ะแต่ว่า TikTok ก็จะคือขอแบบว่า ท็อปเมนต์แบบเป็นหมื่นๆก็ยังมีนะ กับกินไก่ดิบเลียมก็เลยจัดตามคำขอจ้ะทุกคน ไก่ดิบเข้าแล้วจ้ะทุกคน ก็คนดีๆเขาก็จะไม่กินนะคะ ก็จะเป็นคนบ้าอย่างเลียมกินกันค่ะ ก็วันนี้มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย น้องก็แบบน่ารักมากเลยทุกคน เนี่ยฮะ น่ารัก ตัวนี้ขาวจั๊วะเลยจ้ะทุกคน วันนี้มีผักมาแก้มก็คือ แค่ ผักกาดหลุยนะคะ เนื้อแบบ เน้นๆ เน้นๆนะเนื้อแบบสุดยอดนะ เดี๋ยวเราจะมาเลียมก็ล้างทำความสะอาดแล้วร้อยนะ ไปลุยกันเลยทุกคนนะ เพราะว่า เหมือนแบบยังไงอะขอเยอะจัดก็เลยจัดให้เลย ติ่งมันเยอะมากเลยทุกคน เดี๋ยวคนก็จะมาบอกว่าขอก็ไม่น่าทำหรอก เพราะว่ามันไม่มีใครกินไก่ดิบกัน ก็คือเลียมนี่แหละ มันก็มีแหละนะเลียมเคยเห็นอีกช่องหนึ่งนะผู้ชายเขากินนะไก่ดิบอะ แล่หนังก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าเราต้องเปิด เปิดเส้นให้น้องก่อน โอ้ แต่ก็บอกว่าหืม มาทารุณของกินอะไรเงี้ย เดี๋ยวให้แม่ฝนมีดให้อ่ะ โคตรคมอ่ะทุกคน นี่จ้ะ อืม อืม คล่องใจขอดมอีกหนึ่งรอบ นี่นะคะทุกคน บางทีก็ คนก็บอกว่า กินไก่ดิบให้ดูหน่อย ลากไปกินในน้ำเลย อย่างเงี้ย โอ้โห คือความหมายคือสื่อ สื่อมาก <laughs> สื่อมาก สื่อแบบ สื่อแบบโจ้งๆเลย ไม่อ้อมค้อมเลย แล้วก็เลยจัดให้เด็กมันดูไปเลยค่ะทุกคน มา มาจ้ะ กินกันเลย กินแม่งคาตัวนี่แหละ นี่จ้ะทุกคน ไก่ เดี๋ยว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  เนื้อคอเอ็น <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง หนูหันมาทางนี้ใช่ลูก แหม เห็นกล้องไม่ได้เลยนะ เห็นกล้องแล้วแบบ วิ่งเข้าใส่ ดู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  อุ้ยทำไมมันนี่จัง นี่ เดี๋ยวต้องให้เจ้าของเขากินก่อน เดี๋ยวน้องกินหน่อย เดี๋ยวน้องกินหน่อย คนละชิ้นคนละชิ้น ดู ตัวเองอะกินเนื้อตัวเองแล้วรสชาติเป็นยังไง เออบางคนก็แบบขอตัวที่แบบว่าสับประหลาดอะไรเงี้ยกินให้ดูหน่อยทุกคนเอาจริงๆถ้าบางครั้งกินแล้วของอะไรที่ไม่ผิดกฎหมายนะฉันจะไปเอามากินให้หมดเลย ก็อย่าคนอย่างเรียมอะอย่าท้าคนอย่างเรียมน้ำกินได้หมดเพราะว่าเรียมมันเป็นคนบ้านะคะทุกคน โอ้ย เปล่า ใครจ้ะ กินแล้วนะ อืม อ้าวเฮ้ย ไก่ดิบต้องเข้ายาวๆแล้วล่ะ แบบละลายในปาก อืม พอบอกว่า ไม่คาวค่ะทุกคนอะไรเงี้ยทุกคนก็จะบอกว่า ก็กินจนไม่รู้สึกว่ารสชาติคาวหรือไม่คาวอะไรเงี้ยแต่ความจริงจริงๆนั้นนะทุกคนว่ามันไม่คาวจริงๆอืม มันเป็นคาวเดียวเบิดทุกอย่างเลยค่ะ อืม แต่น้องไก่มันแบบมีค่อนข้างแบบว่า เหนียวเหนียวนะเหนียวเหนียว เนื้อนุ่ม อืม ทุกคนอย่าลอกเลียนแบบนะ เพราะคนทุกทุกคนก็คือแบบแต่คนดีๆไง อย่าลอกเลียนแบบนะทุกคนเดี๋ยวก็จะบอกว่ามาทำไม่ดีทำให้คนอื่นเขาทำตาม ฮัลโหลทุกคนมันไม่มีใครกินหรอกไก่ดิบอะเออ เขาก็จะเอาไปกินสุกกันทั้งนั้นแหละเนาะ เก็บอุปกรณ์ค่ะทุกคน ไก่สุกเข้าแล้วจ้ะตอนนี้ ไก่สุกต้องเข้าแล้วจ้า มาจ้า ไก่สุกมาละ มีน้ำจิ้มมาด้วยค่ะ มี น้ำจิ้มมีซอสพริกมา ไปทางนี้นะ เออมีซอสพริกนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำสลัดใช่ปะนี่จ้ะ กิน เค เอฟ ซี สบายใจกว่า กินแล้ว เดี๋ยวจะบอกว่า เลยไม่กล้ากิน แต่ใครเขาจะบ้ากินจนจบเวลาสิบนาทีสิบเอ็ดนาทีทุกคน เรียมก็รู้ตัวเรียมนะยังไงก็ต้องตายถ้ากินเยอะขนาดเนี้ย อืม อร่อยมาก บางทีอยากให้เรียมทำคอนเทนต์อะ ทำก็ทำให้ได้นะทุกคน ยังไงกินของสุกมันก็อร่อยกว่า อืม ได้ว่ะ กินน้ำสลัดแล้วก็จิ้มซอสพริก โอ้ยทุกคนอร่อยมากเลย อื้อหือ หน้าตาแบบเปลี่ยนไปมาก เพราะว่าไม่มีขนตาเหมือนแบบตาโล้นมากเลยทุกคน อืมร้อน เอาจริงๆ เค เอฟ ซี อะเรากิน ถ้าคนไม่ชอบจริงๆนะ กินไม่ค่อยได้เยอะหรอกนะ มันเลี่ยน เข้ากันเลยไก่กับสลัดเนี่ย เอาจริงๆนะ ไก่ เค เอฟ ซี อ่ะ เหนียวกว่าเนื้อที่เรากินเมื่อกี้ อันนี้คือเนื้อมันไม่ได้เหนียวเลย ไม่ได้เหนียวแบบขนาดนั้นอ่ะ อ้วนมากนะ โคตรอ้วนอะเนื้อแบบเน้นๆเลย น้ำลายย้อย ไม่ไหว เลี่ยน อิ่มจ้าทุกคน กินมันมันค่อนข้างเลี่ยนมากกินไม่ไหว แอมก็อิ่มแล้วนะจ๊ะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย